เหล่ามอนสเตอร์นางฟ้าพาเชียสพวกมันดูสง่างามนะแต่เก่งไหมนี่ก็ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ผมจะเอาซีรีส์ที่มีชื่อว่า Parcheus มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Parcheus เนี่ยเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ Parchus นะครับผม <laughs> ก็จะมีความละม้ายคล้ายกันเล็กน้อยนะซึ่งมอนสเตอร์ที่เป็น Parcheus นะครับผมรู้จักอยู่ตัวเดียวครับผมจากในคลิปนี้แล้วพอได้หาข้อมูลเพิ่มเติมว่าอ๋อมันมีการต่อยอด up level วิวัฒนาการกลายเป็นตัวนู้นตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมก็เรียกว่ามีตัวอัปเกรดมีการ์ดที่เกี่ยวข้องกับมันด้วยนะซึ่งตัวที่ผมรู้จักเป็นตัวแรกเลยก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับผมเจ้าตัว Parcheus ตัวนี้นะแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีเป็นมอนสเตอร์หลากหลายเลยนะ synchro ก็มีนะครับลิงก์ก็มาซึ่งก็ลักษณะของพวก Parcheus นะครับมันก็จะติดชื่อ Parcheus กันอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของมันไปนะครับไปเป็นแบบอัศวินเทพธิดาบนฟากฟ้าหรือจะเป็นแบบสายมืดก็สามารถเป็นได้เหมือนกันครับผมซึ่งการ์ดที่ผมเอามาคุยให้กับทุกคนฟังในคลิปนี้นะครับตัว Parcheus เองเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด6ตัวครับผมแต่ว่าจะมีการ์ดมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักที่เกี่ยวข้องกับมันอีกเนี่ยอย่างละใบครับรวมเป็น9ใบเนาะสำหรับในคลิปนี้ที่ผมจะเอามาคุยให้กับทุกคนฟังนะครับคือไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเคยเล่นซีรีส์นี้หรือว่าเซตนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่าพวกมันเนี่ยเอาง่ายๆคอนเซปต์ก็คือเป็นพวกแบบนางฟ้านางสวรรค์เลยแหละครับดูมีความสง่างามปีขาวนู่นนี่นั่นนะซึ่งถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่ดูสวยงามดีนะครับแต่ว่าสามารถเอาไปใช้จริงได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูเอฟเฟกต์ของพวกมันกันอีกทีหนึ่งนะโอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่าว่ามอนสเตอร์พาเชียสจะมีตัวอะไรแล้วก็เอฟเฟกต์เป็นยังไงบ้างครับเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับตัวเดียวที่ผมรู้จักก่อนทำคลิปนี้นะคืออัศวินสวรรค์พาเชียสครับผมอัศวินสวรรค์พาเชียสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy level 5 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,400 ครับคือสมัยก่อนเนี่ยมองว่าเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับพลังโจมตีป้องกันค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าเลเวล5ต้องใช้เครื่องสังเวย1ตัวใช่ไหมเอฟเฟกต์ของมันนะครับอันที่1เลยคือถ้าหากว่าตัวของพาเชียสตัวนี้นะครับโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่นั้นให้เรามอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับแล้วก็เอฟเฟกต์ที่2ของมันนะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายจากการต่อสู้ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ปุ๊บเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้1ใบครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกนะว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผมอาจต้องมีการ์ดที่ผมใช้คำว่านอกเซตนอกซีรีส์เลยนะมาเสริมพลังโจมตีให้กับตัวของพาเชียสตัวเนี้ยมันก็จะสามารถโจมตีแล้วก็มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ค่อนข้างโอเคนะครับผมเพราะว่าเราจะจั่วการ์ดจากเอฟเฟกต์ของมันได้ก็ต้องแบบมอบความเสียหายก่อนใช่ไหมซึ่งความเสียหายที่จะมอบได้ก็มอบได้จากพลังโจมตีด้วยในความยากยังมีความง่ายอยู่นั่นเองนะการ์ดใบต่อไป Dark Parcheus ครับผม Dark Parcheus เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า fairy level 5 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,400 ครับ การ์ดใบนี้ให้ดูกันง่ายๆเลยนะครับ ต่างกับไอตัวเมื่อกี้แค่ธาตุครับผม คือไอตัวนี้เป็นธาตุมืดนะครับ ก็คือ Dark Parsius สมชื่อนะครับผม แล้วก็ artwork จะมีการเปลี่ยนแบบรูปลักษณ์ไปเลยนะครับ คราวนี้ดำปิดปีกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งตัวของ Dark Parsius นะครับผม ถ้าหากว่ามันสามารถทำการ battle กับมอนสเตอร์และทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ไปได้ปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุมืดที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ตัว remove ออกจากเกมไป แล้วก็จั่วการ์ดจาก deck 1ใบครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนมอนสเตอร์ธาตุมืดที่อยู่ในสุสานของเราตัวละ 100 point ครับผมเอฟเฟกก็จะแอบมีความย้อนแย้งมียากในง่าย มีง่ายในยากเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับคือเราต้องเล่นแบบว่ามีมอนสเตอร์ธาตุมืดใช่ไหมถึงจะแสดงศักยภาพเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัว Dark Parsius ตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าพอเราโจมตีมอนสเตอร์อีกฝ่ายตายปุ๊บเนี่ยเรา remove มอนสเตอร์ของเราออกจากเกมไปเพื่อจั่วการ์ด1ใบใช่ไหมเอฟเฟกการจั่วการ์ดเนี่ยจะยากกว่า Parsius ตัวเมื่อกี้นะครับแล้วก็การที่จะจั่วการ์ดได้เราต้อง remove มอนสเตอร์ธาตุมืดแล้วไอ้ตัวเนี้ยพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตามมอนสเตอร์ธาตุมืดที่อยู่ในสุสานแล้วมอนสเตอร์ธาตุมืดที่อยู่ในสุสานเนี่ยจะต้องถูก remove ออกจากเกมไป คือ remove แล้วก็พลังโจมตีลดลงซะอย่างนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มพลังโจมตีจากเอฟเฟกก็อาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ อาจจะพึ่งพาคล้ายๆกับไอตัวอัศวินสวรรค์พาเชียสตัวเมื่อกี้ก็คือเอาการ์ดเวทมนต์กับดัก หรืออะไรก็ตามที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีของมันได้มากกว่านี้จะดีกว่านะ การ์ดใบต่อไปผู้กล้าแห่งสวรรค์เนโอพาเชียสครับผู้กล้าแห่งสวรรค์เนโอพาเชียสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล 7 พลังโจมตี 2,300 ป้องกัน 2,000 ครับผมน่าข้ามเลเวลไปเป็นเลเวล 7 เลยนะไอตัวนี้ก็ต้องใช้เครื่องสังเวย 2 ตัวกันเลยทีเดียวครับพาเชียสตัวนี้นะครับผมมีอยู่ถึง 4 เอฟเฟกต์เลยนะเอฟเฟกต์แรกเลยนะครับคือถ้าหากว่าเรามีตัวอัศวินสวรรค์พาเชียสอยู่บน field เนี่ยเราสามารถใช้พาเชียสตัวนั้น 1 ตัวในการบูชายัญหรือ release นะครับผมเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือแบบพิเศษได้เลยครับก็เป็นการลดเครื่องสังเวยนั่นเองนะซึ่งผมเข้าใจว่าถ้าจัด deck เนี่ยเราอาจจะต้องใส่มอนสเตอร์ fairy มาใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวอัศวินสวรรค์พาเชียสก็ใช้เครื่องสังเวยไป 2 ตัวนะส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับคือถ้าหากว่าบน field มีการ์ดที่มีชื่อว่าแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาแล้วเรามี life point เยอะกว่าอีกฝ่ายหนึ่งพลังโจมตีและพลังป้องกันของการ์ดใบนี้นั้นจะเพิ่มขึ้นตามส่วนต่างของ life point นั้นครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่3นะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้โจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ก็ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับและเอฟเฟกต์ที่4นะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายจากการ battle ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ เราก็จะจั่วการ์ดจาก deck ได้ 1 ใบนั่นเองเนาะซึ่งจะบอกว่าการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์2อันท้ายก็คือจะเหมือนกับตัวพาเชียสที่เป็นอัศวินสวรรค์เลยนะครับแต่ว่ามีเอฟเฟกต์1กับเอฟเฟกต์2เข้ามาให้มันแบบดูดีนิดนึงนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าในเมื่อมันโจมตีทะลุ defense ได้แล้วมันก็สามารถมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บเนี่ยจั่วการ์ดจาก deck ได้1ใบมันก็ควรที่จะมีอะไรมาเพิ่มพลังโจมตีให้มันหน่อยนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็ตอบโจทย์นะครับขอแค่เรามีแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาเท่านั้นเองนะการ์ดใบต่อไปอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์อาร์คพาเชียสครับผมอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์อาร์คพาเชียสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล 9 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 2,300 ครับผมนะเลเวล 7 แล้วก็มาเลเวล 9 เลยนะครับไอพวกนี้ไม่มีเลเวลเลขคู่กันหรือไงวะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่ถึง 3 อย่างนะครับผมเอฟเฟกของ Arc Parshath อันที่ 1 เลยคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้เนี่ยอยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานนะครับแล้วก็เรามีการเปิดใช้งานการ์ดกับดักเคาน์เตอร์หรือว่าเราเนี่ยมีการทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เอฟเฟกของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักไร้ผลนะครับเราจะสามารถ remove monster เผ่า Fairy 2 ตัวนะครับจากบนมือจากบน field หรือจากในสุสานก็ได้นะยกเว้นการ์ดใบนี้นะครับเพราะว่าเราจะ remove 2 ตัวนั้นเพื่ออัญเชิญการ์ด Arc Parshath ตัวนี้ลงมาบน field แบบพิเศษนั่นเอง ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็เป็นเอฟเฟกโจมตีทะลุ defense เช่นเคยนะครับผมมามอนสเตอร์ตั้งป้องกันไม่กลัวครับผมไอตัวนี้พลังโจมตีเยอะด้วยนะ 2,800 กันเลยทีเดียว และเอฟเฟกต่อมาของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้จากการ battle เราจะสามารถเลือกการ์ด Parshath จากใน deck หรือจะเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับผมอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยหนึ่งใบเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับก็คือเอฟเฟกมอบความเสียหายเสร็จแล้วก็จั่วการ์ดเนี่ยตัวของ Arc Parshath ไม่มีนะครับต้องเป็นตัวของ Neo Parshath กับตัว Parshath ตัวปกติเท่านั้นครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Holy Knight Parshath ครับผม Holy Knight Parshath เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล 8 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 2,100 ครับแหมแซวปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับมอนสเตอร์ Parshath ที่แบบมีเลเวลเป็นเลขคู่นะ ตัวนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner ที่เป็นธาตุแสง 1 ตัวขึ้นไปนะครับผมเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field อีกฝ่ายได้ 1 ตัวนะครับแล้วก็ทำให้มอนสเตอร์ตัวนั้นเปลี่ยนสภาพรุกรับไปได้ครับส่วนเอฟเฟกที่2นะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้มีพลังโจมตีเยอะกว่ามอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ ก็ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ไปนะครับก็ไอพวก Parshath นี่น่าจะแบบมีเอฟเฟกในการโจมตีทะลุ defense กันหลายตัวเลยทีเดียวนะ คือต้องบอกตอนนี้ก่อนนะครับว่าไอพวก Parshath นะครับมันก็มาเป็น Parshath เลยนะ ไม่ได้มีมอนสเตอร์ tuner นู่นนี่นั่นให้เอามาใช้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่าไอพวก Parshath เราใส่เดี่ยวๆไม่ได้นะ เราต้องมีการ์ดพวกแบบอาจจะเป็น Fairy ตัวอื่น แล้วก็ต้องเป็นธาตุแสงด้วยนะครับเพื่อแบบเอามาเชิญ synchro ตัว Holy Knight Parshath ตัวนี้นะ ตัวต่อไป Celestial Knight Lord Parshath ครับผม Celestial Knight Lord Parshath เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุแสงเผ่า Fairy link 3พลังโจมตี 2,400 ครับ การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่า Fairy 2ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญลิงก์ลงมา ซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกนั้นเราก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกที่ 1 เราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือได้ 1 ใบ แล้วก็ให้เราเอาการ์ดแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาหรือการ์ดที่มีชื่อแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาเขียนอยู่ใน text card นะครับเอาการ์ดใบนั้นจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบครับผมแล้วก็ถ้าบน field ของเรามีแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่ เราจะสามารถเอามอนสเตอร์เผ่า Fairy 1ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ด้วยครับส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับคือถ้าหากว่า มอนสเตอร์เผ่า Fairy ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ ให้เราเลือกมอนสเตอร์เผ่า Fairy ที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ตัว remove ออกจากเกมไปครับ หลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่า Fairy ที่มีเลเวลสูงกว่ามอนสเตอร์ที่ถูก remove ออกจากเกมไปนั้นเนี่ยอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ 1 ตัวครับ การ์ดใบต่อไปนะครับ ต่อไปก็ไม่ใช่พาเชียสแล้วนะครับ จะเป็นตัวที่มีพาเชียสเขียนอยู่ใน text card ของมันเท่านั้นเองนะ เรียกว่าเป็นตัวที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับ มอนสเตอร์ตัวนั้นก็คือ Calling Nova ครับ Calling Nova เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล 4 พลังโจมตี 1,400 ป้องกัน 800 เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ คือถ้าหากว่ามันถูกทำลายจากการต่อสู้ และถูกส่งลงไปสุสานปุ๊บ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่า Fairy ธาตุแสง 1 ตัว จากใน deck อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้นะครับ แล้วก็ถ้าบน field ของเราตอนนั้นมีแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่ด้วยเนี่ย เราจะสามารถเลือกอัศวินสวรรค์ พาเชียสจากใน deck 1ตัวอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้แทนครับ ถือว่าเป็นการ์ดที่ผมเชื่อว่าถ้าเล่น deck พาเชียสต้องใส่ไว้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เราอัญเชิญตัวอัศวินสวรรค์พาเชียสเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนั้นเนี่ยเอาไปต่อยอดเป็นแบบเนโอพาเชียสอะไรพวกเนี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะแต่อย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเราจะเล่นเซตนี้เนี่ยไอตัว Calling Nova 1 และมันไม่ใช่ Monster Tuner ครับผมเราอาจต้องใช้ Monster Tuner ตัวอื่นในการเอามาเล่นเพื่ออัญเชิญ synchro ของซีรีส์พาเชียสนั่นเองนะเพราะว่ามอนสเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับพาเชียสที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ ต่อไปก็จะมาดูเป็นการ์ดเวทมนต์กันบ้างนะครับ การ์ดเวทมนต์ใบนี้คือแดนเทพเจ้าพาเชียสครับผม แดนเทพเจ้าพาเชียสเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับ ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันอยู่ในสุสานหรืออยู่บน field นะ ชื่อของการ์ดมันนะครับจะเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาครับ ซึ่งแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ field ที่ทำนู่นทำนี่ได้นะครับตามเอฟเฟกต์ของบางตัวที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้แต่ว่าถ้าเราจะเล่นพาเชียสแบบตรงๆนะครับเราก็ใส่การ์ดใบนี้ที่ติดชื่อพาเชียสมาก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักมอนสเตอร์เผ่า Fairy บน field จะมีพลังโจมตีป้องกันเพิ่มขึ้น 300 แล้วก็มันจะไม่ตกเป็นเป้าของเอฟเฟกต์การ์ดเวทมนต์กับดักที่ถูกเซตอยู่บน field ครับนอกจากนั้นมันจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดด้วย ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 3 ของมันนะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่า Fairy ที่อยู่ในสุสานของเรา หรือจะเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับเลือกการ์ดที่เข้าเงื่อนไขนั้นรวมให้ได้ 3 ใบ โดยที่ชื่อการ์ดต้องไม่ซ้ำกันด้วยครับเอาการ์ดใบนั้นเนี่ยเอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck โดยจัดลำดับตามที่เราต้องการได้เลยครับผมการ์ดใบต่อไปพาเชียสเวียนว่ายตายเกิดครับพาเชียสเวียนว่ายตายเกิดเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับผมซึ่งการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ที่ไอ้พวกการ์ดแต่ละใบมีการพูดถึงก็คงเป็นการ์ดใบนี้แหละนะถ้านับแบบที่ติดชื่อพาเชียสนะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าหากว่ามีการใช้งานเอฟเฟกของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักปุ๊บเราสามารถโชว์การ์ดกับดักเคาน์เตอร์ที่อยู่บนมือของเรา1ใบให้อีกฝ่ายหนึ่งดู แล้วก็ทิ้งการ์ดจากบนมือไป1ใบจ่าย life point อีก 1,000 ทำให้เอฟเฟกของการ์ดใบนั้นไร้ผลเมื่อเอฟเฟกไร้ผลแล้วให้เอาการ์ดใบนั้นกลับเข้าไปใน deck ของอีกฝ่ายหนึ่งครับและเมื่อเราใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อพาเชียส1ตัว จากใน deck หรือจากใน Extra Deck อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับน่าก็เป็นทางลัดนะครับไว้อัญเชิญพวก link พวก synchro อย่างเงี้ยได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าอ่านเอฟเฟกไม่จบนะผมก็ตกใจนะครับที่บอกว่าเนี่ยโชว์การ์ดกับดักเคาน์เตอร์บนมือให้อีกฝ่ายหนึ่งดูใช่ไหมทิ้งการ์ดจากบนมือไป1ใบจ่าย life point อีก 1,000นะครับเพื่อให้เอฟเฟกมันไร้ผล ซึ่งไอ้พวกการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ที่มันทำให้เอฟเฟกของการ์ดไร้ผลเนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่าราคาที่ต้องจ่ายให้การ์ดใบนี้มันเยอะเหลือเกินนะแต่ว่าราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยจ่ายเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ Parshath ด้วยนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเกี่ยวข้องกับพวก Parshath ทั้ง 9 ใบนะครับผมท่านผู้ชมเคยใช้การ์ดใบไหนกันบ้าง หรือรู้จักการ์ดใบไหน หรือเพิ่งจะมารู้จักการ์ดใบไหนในเซตนี้พร้อมๆกับผมอย่างนี้นะก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมแต่งยังไงเกี่ยวกับเอฟเฟกของผมที่เกี่ยวกับเอฟเฟกของการ์ดในคลิปนี้ที่ผมได้เล่าไปนะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะซึ่งถ้าถามผมเนี่ยความเก่งผมมองว่าไม่ขนาดนั้นครับผมก็คือว่ามีวิธีการเพิ่มพลังนู่นนี่นั่นเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันไม่เก่งนะครับแล้วก็ดูแบบไม่ค่อยบ้าพลังเท่าไหร่แต่ว่าเอฟเฟกการโจมตีทะลุ defense เนี่ยอันนี้ถือเป็นจุดแข็งที่ผมแบบชอบนะแล้วท่านผู้ชมมีคอมเมนต์ยังไงก็มาพูดคุยกันอีกทีนึงเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ